นักเรียนคะละลุอยู่ในบริเวณที่เป็นพื้นที่ราบนะคะแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบด้วย อย่างภูเขานี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นลักษณะที่เด่นชัดก็คือการมีลักษณะเป็นยอดราบ นักเรียนทราบไหมคะว่าภูเขายอดราบประกอบไปด้วยหินอะไรบ้าง สำหรับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้นะคะ ก็คืออาจารย์วินัยเยาวน้อยโยธินค่ะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางธรณีวิทยาของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ อาจารย์วินัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์นัน
ค่ะ ภูเขาที่เราเห็นเป็นยอดราบพวกนี้เกิดจากหินอะไรคะ
ครับ อาจารย์นันภูเขาหินที่ เราพบที่แสดงลักษณะ ภูมิประเทศเป็นยอดราบเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเกิดกับหินสองประเภทหลักนะครับคือหินภูเขาไฟเช่นหินบะซอลต์หรือนะครับหินตะกอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ลักษณะภูเขายอดราบเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะประกอบไปด้วยหินทรายนะครับแล้วก็หินตะกอนประเภทอื่นเช่นทรายแป้งหรือกรวดมนแต่หินทรายเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบหลักตัวหินทรายหรือกลุ่มหินทรายเนี่ยนักธรณีเขาจะจัดกลุ่มหินนี้เป็นกลุ่มหินโคราชนะครับแล้วก็ลักษณะที่มันมันทนแล้วก็แข็งเนี่ยจะจัดอยู่ในหินเป็นชุดหินพระวิหารซึ่งมีอายุเนี่ยอยู่ในอายุจูราสสิกซึ่งอายุนี้เนี่ยเวลาเนี่ยก็คือในช่วง สองร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านปี
สำหรับวิธีการหาอายุหินนะคะเขามีวิธีการยังไงคะทางวิทยาศาสตร์
ครับ ครับผม วิธีการหาอายุหินเนี่ยนะครับแบ่งได้ง่ายๆเป็นสองวิธีนะครับคือ วิธีแรกเนี่ยจะบอกอายุเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแน่นอนโดยใช้วิธีทางกัมมันตภาพรังสีหรือใช้ฟอสซิลที่เป็นฟอสซิลดัชนี ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะการหาอายุแบบสัมผัส
ค่ะ
หรือก็คือว่าหาโดยโดยการลำดับชั้นหินหาโดยการตัดกันนี่คือนี่คือลักษณะของหินที่มีอายุเนี่ยที่บอกเป็นจูราสสิกเนี่ยเนื่องจากในในหินที่ทางภาคอีสานเนี่ยเจอฟอสซิลนะฮะหรือเจอซากบรรพชีวินที่บอกอายุได้ครับอาจารย์นัน
ค่ะ ค่ะ พื้นที่ราบที่เรายืนอยู่นี้นะคะเราจะเห็นว่ามีลักษณะของดินนะคะอยู่ดินพวกนี้นี่เกิดมาจากไหนคะอาจารย์
ครับ ครับ ดินที่อาจารย์นันพูด นะฮะถึงคงหมายถึงลักษณะของดินที่ชาวบ้านหรือเราพูดกันโดยทั่วๆไปคือลักษณะลักษณะของของพื้นที่ราบแล้วก็จะมีลักษณะของ
ค่ะ
ดินเนี่ยที่ที่เราเห็นเนี่ยคืออ่อนนุ่มแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้
ใช่ค่ะ
ในทางธรณีเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าตะกอนตะกอนตรงนี้เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากเขาที่อาจารย์เห็นทั้งหลายเนี่ยนะครับเนื่องจากลักษณะสภาพตรงนี้เนี่ยมันเป็นแอ่งหรือมันเป็นกระทะน้ำฝนเนี่ยนะครับจะกร่อนตะกอนเนี่ยจากเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็มาสะสมตัวณบริเวณนี้
ค่ะ อาจารย์คะแล้วดินกับตะกอนต่างกันยังไงคะ
ครับผม ก่อนที่จะ แยกนะครับระหว่างคำว่าดินกับคำว่าตะกอนว่าเหมือนและต่างกันอย่างไรเนี่ยนะฮะผมขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าตะกอนก่อนนะครับตะกอนเนี่ยนะความหมายของมันนะครับก็คือเป็นวัสดุทางธรณีวิทยานะครับที่มีขนาดเนี่ยตั้งแต่ใหญ่กว่าสองมิลลิเมตรหรือเป็นพวกกรวดนะครับขนาดทรายขนาดทรายแป้งรวมนะถึงขนาดเล็กสุดของมันคือขนาดเคล นะครับ
ค่ะ
ตัวตะกอนเนี่ยหรือตัวไอ้วัสดุทางธรณีพวกนี้เนี่ย เกิดจากนะกระบวนการผุพังนะฮะกระบวนการตกผลึกจากสารละลายหรือเกิดจาก สิ่งมีชีวิตหรือซากสิ่งมีชีวิตนะครับ ลักษณะถ้าพูดถึงตะกอนเนี่ยความหมายของของธรณีก็คือว่าลักษณะของตะกอนเนี่ยมักจะแสดงลักษณะเป็นชั้น ถ้าเขาพูดถึงบริเวณนี้ประกอบไปด้วยตะกอนเนี่ยความหมายก็คือมันจะมีชั้นของตะกอนเนี่ยซ้อนกันเป็นหลายๆชั้น นะครับตะกอนเนี่ยนะครับ อาจเป็นนะครับต้นกำเนิดของดินแต่ ดินไม่จำเป็นต้องเป็นตะกอน แต่นี้เรามาดูนะฮะ พิจารณาคำว่าดินเนี่ยนะครับดินจะเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับซึ่งมีลักษณะนะครับประกอบไปด้วยของแข็ง ของเหลวแล้วก็แก๊สไอ้ของแข็งของมันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะแร่หินแล้วก็พวกสารอินทรีย์ต่างๆพวกรากไม้พวกซากสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนของเหลวเนี่ยก็คือเป็นความชื้นหรือน้ำนะครับส่วนตัวสุดท้ายอากาศก็คือเป็นแก๊สหรืออากาศที่อยู่บริเวณรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับดินเป็นผลมาจากการผุพังเช่นกันแต่ต้นกำเนิดของดินเนี่ยนะครับอาจจะเป็นหินหรืออาจจะเป็นตะกอนก็ได้ ดินยังแสดงลักษณะเป็นชั้นได้เช่นเดียวกันนะอาจารย์นันเป็นชั้น
ค่ะ
ลักษณะที่สำคัญของดินอีกอันหนึ่งก็คือว่าดินเนี่ยในความหมายของนักวิชาการหรือความหมายของเกษตรกรเนี่ยคล้ายคลึงกันก็คือว่ามีความสามารถนะฮะในการเกื้อกูล สิ่งมีชีวิต นะครับก็คือดินเนี่ยพูดง่ายๆดินที่เขาสนใจนะก็คือเป็นดินที่รากพืชสามารถจะยังถึง นี่คือดินในความหมายของ โดยนักวิชาการโดยทั่วๆไปครับ
ค่ะ ค่ะ จากที่อาจารย์วินัยได้ให้ความรู้ไปนักเรียนจะทราบความแตกต่างของคำว่าดินและตะกอนแล้วนะคะ และโดยสรุปทางธรณีวิทยาก็จะบอกว่าพื้นที่ของละลุนะคะ ประกอบไปด้วยตะกอนแต่ว่ามีบางส่วนเปลี่ยนแปลงกลายเป็นดินค่ะ